ครับสวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็หามีหมาเผิ่งเอานะครับ มื้อนี้พาขึ้นเขาครับมื้อนี้ จะไปหาผึ้งหลวงนะครับ เขาที่เฮาเคยขึ้นแหละครับ ปีปีก่อนเนี่ยเฮามาขึ้นเขานี่แหละครับ ได้อยู่สองหั่งนะครับ เขาข้างๆกันมีอีกหั่งหนึ่งครับ สรุปได้อยู่สามหั่งนะครับ ปีก่อนนี่ครับ แต่ปีนี้เฮาบ่ได้ขึ้นเลยนะครับ เดือนห้าก็บ่ได้มานะครับ เฮาก็เลยอยากมาหาลองเบิ่งนะครับ เขาลูกนี้เขาไงครับ เป็นรุ่นน้ำกันนะครับ จะเจอห้างเขาบ่นะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับรถเขาก็จอดไว้นี่นะครับ ข้างล่างจะเป็นป่าอ้อยนะครับนี่ ครับข้างๆมีเขา อ้อมไปเลยนะครับ เขาไม่เคยขึ้นครับ แต่ว่าเขานี่เขาเคยขึ้นอยู่นะครับนี่ สองสามรอบอยู่ครับ ลูกใหญ่อยู่ครับเขาลูกนี่ ก็มีเปอร์เซ็นต์ หน่อยนะครับ ที่เขาจะเจอนะครับเนาะ เพราะเขาหาผู้เดียวนะครับ เอาครับไปรุ่นน้ำกันครับ จะเจอบ่เจอครับ ก็จะขึ้นเขาเขาก็ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนนะครับ บอกกล่าวเพิ่นก่อนนะครับ แล้วมาหาอยู่หากินนะครับเนาะ ขอถ่ายวิดีโอผมด้วยครับเด้อเจ้าที่เจ้าทางกัน อ๋อครับเรือน้ำกันครับ จะเจอบ่เจอครับ ลูกใหญ่ครับเขาลูกนี่ จักสิย่างไปทางไหน <laughs> เขาก็ย่างหมองเขาที่เคยย่างแหละครับ ลอดตีนเขาเนี่ยครับ เพราะเผิงว่าน่าจะอยู่สูงครับ อยู่รอดตีนเขาเนี่ยครับ เอาไปเบิ่งกันเลยครับ จะเจอบ่เจอเนาะครับ ครับยังบ่เจออยู่นะครับ หากันต่อครับ ขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วนะครับนี่ ไปครับหากันต่อครับ ไปเลยครับ ครับ ปีก้อนเขาก็อยู่แถวนี้นะครับนี่ อยู่ต้น ผักเกษตรนะครับ ต้นเอ็นเอ็นครับ มารอบนี้เขาไม่ได้เจออยู่นะครับ มันก็แล้วแล้วแล้วแต่จังหวะเขานะครับ จังหวะเขามาเกาะสิเขาก็เจอครับ เขาหากินแถวเก่าครับผึ้งหลวงครับ สามสี่เวลาครับ ปีหนึ่งเขาจะย้ายอยู่ประมาณสามสี่เทื่อเนี่ยครับผึ้งหลวง หากินหากินแถวเก่าแหละครับ เอาไปเรื่องกันต่อครับ จะเจอว่าเจอครับ ครับเขาก็ลงมาแล้วนะครับ สรุปว่าเจอครับ ว่าเห็นเลยนะครับ หังเก่าหังหยังก็บ่เห็นครับ แถวนี้เขามันหลายนะครับบ่ว่าจะอยู่เขาใดครับ เอาครับคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเบิ่งผึ้งที่เขาตอนหัวน้ำไว้นะครับ ที่ว่าตัดตั้งหัวน้ำไปนะครับ ตัดได้ประมาณยี่สิบกว่ามื้อแล้วแล้วล่ะครับ ไปเบิ่งนะครับ เขาจะอยู่บ่อยู่ครับ ไปเบิ่งที่ต้นกันเลยครับ ไปเลยครับ นี่ครับต้นผึ้งครับ บ่อยู่นะครับนี่ ครับหัวน้ำขาวๆนี่นะครับนี่ ที่เขาปาดไปครับ ห้างกะยาวลงมานะครับ ห้างตกมาข้างล่างนี่ครับ เมื่อเฮาบ่ได้ปาดห้างไปเลยนะครับ นี่ครับห้างเขา โอ้สรุปมื้อนี้เฮาบ่ได้หยังเลยนะครับนี่ ว่าจะมาปาดหัวน้ำรอบสองกับบ่อยู่นะครับ เอาเฮาบ่ยอมครับ เฮาไปตัดมิมแถวบ้านเฮาครับคลิปนี่ บ่ยอมกินแห้วนะครับ เอาไปรุ่นที่ห้างมิมกันได้ครับ ครับต้นมิมเฮาครับนี่ มีเครือน้ำนะครับ ครับเห็นไหมครับมิมเฮาครับนี่ อยู่ปลายเหี่ยวนี่นะครับนี่ ห้างใหญ่อยู่นะครับ เอาขึ้นไปตักกันเลยครับ เบิ้งหัวหนังมาเลยครับ ครับเขาก็ลงมาแล้วนะครับ นี่ครับมีหมอครับ หัวหน้างามๆเลยนะครับนี่ แต่ว่าตอนตัดเขาไม่ได้ถ่ายเบิ้งนะครับ ทั้งหนามมันหลายนะครับ ทั้งมือนึงเขาต้องเกาะงามใหม่ครับตัดมือเดียวครับ ทั้งนี้ครับนี่ ตกลงแตกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ นี่ครับ เขาตัดมือเดียวครับเขาได้ตกนะครับห้างตก หัวน้ำหวานตกใส่กิ่งใหม่นะครับนี่ อู้หัวหน้างามๆเลยนะครับนี่ เอาไปเบิ้งครั้งที่สองกันต่อครับต้นมะขามครับเขาเบิ้งเจอนะครับเขาจอดรถมาเขาก็ยางเขามาเนี่ยครับเห็นบ่ดีนะครับ ออกไปเบิ้งกันเลยครับ ครับนี่แหละครับพังอยู่แถวนี่แหละครับนี่ มันสูงครับซุ่มไม่เห็นครับนี่ นี่แหละครับแถวนี่แหละ เอาขึ้นไปเบิ้งกันเลยครับ ข้างในอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวถ่ายได้เดี๋ยวจะถ่ายตอนตัดไปเบิ้งนะครับ เพราะว่ามันสูงครับล่มปั๊ม ขึ้นกันเลยครับ ครับเขาเขาลงมาแล้วนะครับ ครับพังมีมเฮา มานั่งงามๆเลยนะครับนี่ เอ้ยช่วงนี้น้ำเต็มดีอยู่ครับ ฝนบ่ตกนะครับช่วงนี้ ตกก็ตกบ่แห้งครับ น้ำเขาก็ยังเต็มอยู่นะครับ มิมเฮา ครับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตะกร้านะครับเบิ่งกันเลยครับ ครับนี่ครั้งหนึ่งครับนี่ ครั้งที่สองเขานะครับนี่ งามๆเลยครับนี่ หัวน้ำเต็มดีครับ ครั้งแรกหัวน้ำก็ดีอยู่นะครับนี่ ท่อๆกันครับ หัวน้ำ เอาครับ คลิปนี้กับพาทุกคนขึ้นเขาหาผึ้งหลวงเดียวนะครับ แต่กะบ่เจอเฮือแล้วครับ <laughs> สองรอบแล้วครับขึ้นเขาบ่ได้นะครับเขาก็เลยเปลี่ยนแผนมาหามิมนะครับหาตัดมิมอยู่แถวบ้านให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ครับ หัวน้ำกับพ่อมีครับช่วงนี้ครับ หางงามๆเลยนะครับ เอาครับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ